ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลลีโอเนล เมสซี่นะครับ ลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ เกิด 24 มิถุนายน คศ 1987 เป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าและปีกขวาให้แก่อินเตอร์ไมอามี่สโมสรในเมเจอร์ลีกและทีมชาติอาร์เจนตินา เขามักถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เมสซี่ได้รับรางวัลบาลงดอร์มากที่สุด 8 สมัย และได้รางวัลรองเท้าทองคำ 6 สมัย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเช่นกัน เขาลงเล่นให้บาร์เซโลนานานถึง 17 ปี โดยเป็นผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุดของสโมสร และพาทีมชนะเลิศถ้วยรางวัลมากที่สุด 35 รายการ รวมถึงแชมป์ลาลิก้า 10 สมัย โกปาเดลเรย์ 7 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัย เมสซี่ยังครองสถิติสำคัญได้แก่เป็นผู้เล่นที่ทำประตูมากที่สุดตลอดกาลในลาลิก้า 474 ประตู ทำประตูมากที่สุดในลีกยุโรปต่อหนึ่งฤดูกาล 50 ประตู ทำแฮตทริกมากที่สุดในลาลิก้า 36 ครั้ง และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 8 ครั้ง และทำแอสซิสต์มากที่สุดในลาลิก้า 192 ครั้ง และในโกปาอเมริกา 17 ครั้ง เป็นผู้เล่นชายชาวอเมริกาใต้ ที่ทำประตูในนามทีมชาติมากที่สุด 106 ประตู และเป็นผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งมากที่สุดตลอดกาล 672 ประตู เมสซี่ยังทำประตูในนามทีมชาติชุดใหญ่และสโมสรรวมกว่า 824 ประตู ข้อมูลส่วนตัวชื่อเต็มลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ วันเกิด 24 มิถุนายน คศ 1987 37 ปี สถานที่เกิดโรซาริโอ อาร์เจนตินา ส่วนสูง 170 เมตร ตำแหน่งกองหน้าปีกขวา ข้อมูลสโมสร สโมสรปัจจุบัน อินเตอร์ไมอามี่ หมายเลข 10 เมสซี่เกิดและเติบโตในโรซาริโอ เมืองในแถบภาคกลางของอาร์เจนตินา ก่อนจะย้ายไปสเปนเพื่อร่วมทีมบาร์เซโลนาในวัยเพียง 13 ปี เขาได้ลงเล่นในการแข่งขันครั้งแรก ในวัย 17 ปี ในเดือนตุลาคม คศ 2004 เขาสถาปนาตนเองเป็นผู้เล่นศูนย์กลางของสโมสรภายในอีก 3 ปีถัดมา และในฤดูกาล 2008 ถึง 9 เขาพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์รายการใหญ่ 3 รายการในปีเดียวกัน และคว้ารางวัลบาลงดอร์สมัยแรกในวัย 22 ปี ในปีนั้นก่อนจะคว้ารางวัลนี้ได้อีก 3 สมัยติดต่อกัน ทำหน้าที่ผู้เล่นคนแรกที่คว้าบาลงดอร์ 4 สมัยติดต่อกัน ในฤดูกาล 2011 ถึง 12 เขาทำสถิติยิงประตูในลาลิก้าและเกมยุโรปมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาล และได้กลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ต่อมาในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เขากลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลในลาลิกา และพาบาร์เซโลนาชนะเลิศ 3 รายการใหญ่ได้เป็นครั้งที่ 2 ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลบาลงดอร์สมัยที่ 5 ในปี 2015 เมสซี่รับหน้าที่เป็นกัปตันของบาร์เซโลนาตั้งแต่ค.ศ. 2018 และคว้าบาลงดอร์สมัยที่ 6 ในปี 2019 ก่อนจะย้ายร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2021 และคว้าบาลงดอร์สมัยที่ 7 เข้าคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกเอิง 2 สมัย และย้ายร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ ในเมเจอร์ลีกในเดือนกรกฎาคม ค.ศ. 2023 และคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกคัพได้ในเดือนต่อมา ในการแข่งขันระดับทีมชาติ เมสซี่ครองสถิติลงเล่นมากที่สุด และทำประตูตลอดกาลให้ทีมชาติอาร์เจนตินา ในระดับเยาวชน เขาพาอาร์เจนตินาชนะเลิศฟุตบอลโลกเยาวชน 2005 พร้อมคว้ารางวัลลูกบอลทองคำและรองเท้าทองคำของการแข่งขัน ต่อมาเขาพาทีมชาติคว้าเหรียญทองโอลิมปิกฤดูร้อน 2008 เขาเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็กและถนัดเท้าซ้าย และมักถูกเปรียบเทียบกับจำนานรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอย่างดิเอโก มาราโดน่า ผู้ยกย่องให้เมสซี่เป็นทายาทตำนานคนถัดไป หลังจากที่เมสซี่ลงเล่นนัดแรกให้กับทีมชาติชุดใหญ่ ในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2005 เขากลายเป็นผู้เล่นชาวอาร์เจนตินาที่อายุน้อยที่สุดลงเล่น และทำประตูได้ในฟุตบอลโลกในค.ศ. 2006 เขาได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันในโกปาอเมริกา 2007 และรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 2011 จากนั้นเขาพาอาร์เจนตินาเข้าชิงชนะเลิศถึง 3 รายการได้แก่ฟุตบอลโลก 2014 โกปาอเมริกา 2015 และ 2016 แต่ทำได้เพียงรองแชมป์ทั้งหมด ส่งผลให้เขาประกาศเลิกเล่นทีมชาติในค.ศ. 2016 ก่อนจะกลับมาช่วยให้ทีมชาติผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2018 พาทีมจบอันดับ 3 ในโกปาอเมริกา 2019 และชนะเลิศโกปาอเมริกา 2021 พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า และรองเท้าทองคำ เข้าพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 และได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเป็นครั้งที่ 2 และครองสถิติลงเล่นในเกมฟุตบอลโลกมากที่สุดตลอดกาล 26 นัด เมสซี่เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เขาได้รับการสนับสนุนจากอาดิดาส บริษัทจำหน่ายชุดกีฬา ตั้งแต่ค.ศ. 2006 และได้กลายเป็นตัวแทนหลักของเครื่องหมายการค้านี้ ฟรานซ์ฟุตบอล เปิดเผยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดต่อปีถึง 5 ครั้ง จาก 6 ปีในช่วงค.ศ. 2009 ถึง 2014 และฟอร์บจัดอันดับให้เขาเป็นนักกีฬาที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในค.ศ. 2019 และ 2022 ไทม์ 100 จัดอันดับให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลทรงอิทธิพลที่สุดของโลกในค.ศ. 2011 และ 2012 ในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. 2020 เขาได้รับรางวัลนักกีฬาโลก แห่งปีของลอเรียส ทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลและนักกีฬาประเภททีมคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ในปีเดียวกันนั้น เขายังกลายเป็นนักฟุตบอลคนที่สองที่ทำรายได้ ตลอดอาชีพเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ ก็ขอจบคลิปประวัติ นักฟุตบอลลีโอเนล เมสซี่ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณที่คนที่